สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ถูกใจอีโมจิ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา KMM-TH นะครับผม ลิงก์เว็บไซต์จีวันแรกเลยนะกดเข้ามาเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมแต่ถ้าหากเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับ เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เลยนะครับผม แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยดีกว่านะฮะเมื่อเพื่อนลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็เจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยมองมาที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับจะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆอยู่นะครับผมรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเป็นภาษานะครับแล้วก็ปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินนะครับสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกก็อาจจะไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราให้มันเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆจะกดที่ยอดเงินด้านบนเลยก็ได้นะครับหรือจะกดที่เติมเงินด้านซ้ายมือก็ได้นะ โดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับทุกธนาคารเลยแอปธนาคารแนบสลีปนะครับชิปเพลย์อังเปา Wallet นะครับคริปโตเคอเรนซีในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปเลยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำ ยู เอส ดี ดอลลาร์นะครับมาใช้งานกันได้นะครับกดที่คริปโตเคอเรนซีได้เลยนะครับผมตรงนี้ ทางด้านขวามือนะครับก็จะเห็นเป็นประวัติการเติมเงินอยู่นะครับผม สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับกดยอดเงินเข้าไปนะครับแล้วก็กดเติมเงิน คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะครับผมง่ายมากๆเลยนะฮะแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับมาเลือกที่ Facebook นะครับด้านบนมาที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็หาคำว่าไลค์โพสต์อีโมจินะครับผมมาด้านล่างนะครับช่องบริการนะครับผมก็จะมีอีโมจิให้เราเลือกนะครับแล้วก็จะมี rate ราคาความเร็วที่ต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับผม ในวันนี้ผมจะเลือกเป็นหัวเราะแล้วกันนะครับมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนนำลิงก์นะครับของโพสที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดไลค์อีโมจินะครับผมมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดไลค์อีโมจิที่เพื่อนๆต้องการอยากจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับที่โพสต์นะครับมียอดอ่า อีโมจินะครับอยู่ที่หนึ่งนะครับผมก็คือหัวเราะนะครับผมให้เพื่อนมา copy ลิงก์โพสต์เลยครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์ ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผม เมื่อเพื่อนกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับเราลองตรวจสอบกันก่อนได้นะฮะแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องข้อความเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นมาระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะฮะก็จะกดกดคลิกที่นี่เลยนะครับในหน้านี้นะครับก็โชว์ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดไปกันขึ้นมานะครับผมโดยทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นสถานะออเดอร์นะครับขึ้นมารอดำเนินการอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นั่นเองครับตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะ หรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ประวัติการสั่งซื้อที่ผ่านมาของเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับ ให้เพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับก็จะเห็นปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับแต่หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นอ่ะกดสั่งออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้านะครับเพื่อนๆก็เข้ามาส่งเรื่องกันได้เลยนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการทางเว็บไซต์นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับกดที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันได้ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะ แล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้นะครับที่หน้าโพสต์มียอดไลค์อีโมจินะครับอยู่ที่หนึ่งนะครับผม หรือก็คือหัวเราะตรงนี้นั่นเองนะครับผมมียอดอยู่ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะฮะ ยังไม่ขึ้นมานะครับผมยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเองนะครับผม หรือถ้าหากนะครับช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเวลาที่โชว์กันไว้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปแจ้งแอดมินได้เลยนะฮะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะฮะ มาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดไลค์โพสต์อีโมจิขึ้นมาแล้วนะครับผมตอนนี้จากเดิมนะครับมีอยู่อ่ะหนึ่งหัวเราะนะครับผมตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดหัวเราะแล้วนะครับเรากดกันไปที่หนึ่งร้อยนะครับผมก็มีแถมขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับมีแถมขึ้นมาหกนะครับ ในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMM-TH ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะเข้ามาสมัครกันก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ